สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียมีเทคนิคการเลือกซื้อคอนโดมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียมีเทคนิคการเลือกซื้อคอนโดมาฝากกันค่ะ คอนโดนะคะถือว่ามีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะ ตอบโจทย์และสไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งท่ามกลางคอนโดนะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มีความปลอดภัยนะคะ ยิ่งการบริหารจัดการนะคะดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะเดียเอาเทคนิคดีๆนะคะมาฝากกันค่ะ เทคนิคการเลือกซื้อคอนโดนะคะ ที่เดียอยากจะแนะนำนะคะหนึ่งค่ะ เลือกซื้อคอนโดที่ทำเลดีนะคะ ใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ ใกล้ร้านสะดวกซื้อนะคะ ใกล้โรงพยาบาลนะคะ อยู่ท่ามกลางใจกลางเมืองนี่ยิ่งดีไปเลยค่ะสองค่ะ ราคาที่ตั้งไว้นะคะ ต้องตามงบประมาณของเรานะคะ ซึ่งผ่อนเนี่ยดีกว่าเช่าแน่นอนเลยค่ะสามค่ะ เลือกคอนโดแบรนด์ดังและน่าเชื่อถือได้นะคะ ซึ่งจะมีคอนโดนะคะของยักษ์ใหญ่บริษัทหลากหลายมากมายเลยนะคะ ที่ให้เราเลือกกัน อย่างเช่นที่นี่ค่ะ คอนโดกัลปพฤกษ์แกรนด์นะคะ ห้องนี้ค่ะเป็นคอนโดของห้องกัลปพฤกษ์แกรนด์นะคะ มีการบริหารจัดการที่ดี มีระบบความปลอดภัย และก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ ถือว่าได้มาตรฐานของคอนโดเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะเนื้อที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสาม ตารางเมตรเลยค่ะ เสนอขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจค่ะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ากันมาได้นะคะ ทางเพจบ้านและที่ดินนครศรีธรรมราชค่ะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สอง เก้า สอง แปด ค่ะ เลือกคอนโดดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ